แต่พี่เห็นหนูอะไปหาทางด้านของบีอะที่คอนโดอะ
ค่ะ
หนูเห็นคลิปยัง ไอ้เปิดดิหนูเห็นคลิปยัง ที่หนูไปดักรอแล้วหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปแจ้งความกันก็ได้หนูไปดักรอกันที่คอนโดอ่ะมาพี่ภาพนี้อ่ะขออนุญาต
โอ้ยอันนี้นานแล้วค่ะ
อันนี้คือเมื่อไหร่อันนี้เมื่อไหร่นะไอ้9 มีนา9 มีนา
ต้นปีก็คือไม่กี่เดือนประมาณสัก3
ต้นปี
เดือน
อ่ะแป๊บนึงนะผมให้คุณผู้ชมใครไม่ได้ตามนะคาร่าจะได้ตอบเคลียร์ทุกประเด็นนะภาพนี้คือมีนาถูกไหมไอ้
ใช่9 มีนา
9 มีนาบีบอกว่าคาร่าบุกไปคุกคามเขาคุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วนะไอ้เปิดเสียงได้ไหมลองเปิดนิดนึงผมอยากให้ดูสักนิดนึง
ได้
อ่ะเปิดเสียง
ขอเดิน
ไม่เป็นไรเปิดนี้อ่ะตรงนี้
เออไม่ต้องดูหนูอธิบายได้
อ่ะโอเคแป๊บนึงนะพี่ให้คนนี้ดูเลย
อยู่หลายๆขอร้อง
นี่ภาพนี้
ต่างคนต่างอยู่ขอร้อง
นั่งลง เราคุยไม่คุย
นี่คือ9 มีนามันก็ไม่นานถูกไหม
ค่ะ
แล้วมีอันหนึ่งที่อยู่ที่รถเมื่อไหร่นะ
ที่รถน่าจะล่าสุดเร็วๆเนี้ย
เมษา
อ่ะโอเค อ่ะที่รถแป๊บนึงนะคาร่าใจเย็นเพราะวันนี้ คืออย่างนี้ทุกอย่างที่หนูพูดอ่ะพี่เชื่อว่าคนทุกคนฟังนี่เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะเยอะยิ่งกว่าขายสินค้าอีกนะตอนนี้นี่คืออย่างนี้เมื่อกี้หนูอ่ะได้ไหมยังไอ้
ได้เลยครับ
อ่ะแป๊บนึงนะขอให้ดูภาพไปด้วยเผื่อใครไม่ได้ตามท่านจะต้องดูภาพทุกอย่างที่พี่พูดเนี่ยมันจะต้องมีกำกับเรื่องวันเวลาภาพแล้วก็หลักฐาน อันนี้อีกอันหนึ่ง
พากะหรี่ที่ไหนขึ้นรถอ่ะ
อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เมื่อไหร่นะไอซ์
อันนี้ช่วงเมษาครับ
เมษาก็เร็วๆนี้
หลังจากคลิปแรก
หลังจากคลิปแรก เนี่ยฮะ
ดูนะคนปลอมแปลงเป็นคนอื่นนะคุกคามคนอื่น ไปสอนอก็ไม่ไป เนี่ยต้องมาเจอตัว
ใครบอกว่าไม่ไป
จะไปก็ไปสิแต่ตามไปเอง
อือฮึ
ก็ไปสิ
แล้วบอกว่าท้องใช่ไหมท้องปลอมเหรอ
ก็ไปสอนอไง
แล้วถ้าท้องจริงจะรับผิดชอบยังไง
ก็ไปสอนอไง
บอกก่อนดิรับผิดชอบยังไง
ก็ไปสอนอไปเจอสอนอ
แล้วที่บอกว่าแชทปลอมมาแชทใครปลอม
พี่เอาแค่ตรงนี้ หนูไปพูดกับเขาเดือนอะไรนะ
เมษา
เมษา แต่เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูยกเด็กให้กับพ่อแม่บุญธรรมตั้งแต่ในท้อง7 เดือนแต่ทำไมเมษาหนูยังไปหาบีแล้วบอกว่าหนูเนี่ยคือลูกหนูหนูยังจะให้บีรับผิดชอบอยู่เลย ทำไมคาร่าเกิดอะไรขึ้น
อ่ะขอย่อเล่าย้อนตั้งแต่คลิปแรกนะที่บอกว่าไปหนูไปดักรอหนูไปถามว่าจะไปโรงพยาบาลด้วยไหม เออเพราะเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอนะว่าอะไรยังไงก็คือยังไงเขาก็แบบ ในฐานะคนนั้นน่ะ แต่ถามว่าถ้าเลี้ยงร่วมกันโอเคเราก็เลี้ยงร่วมกันได้
ไม่คาร่าเอาช้าๆใจเย็นจ้ะ คาร่าต้องคราวนี้เราเจอหน้ากันแบบมองแบบตาต่อตานะพี่ไม่หลบตาหนูเลยนะพี่ถามใครเนี่ยพี่จะไม่หลบตาหนูต้องไม่หลบตาพี่เรามองตากัน eye contact ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไปสองตา
ไม่เป็นไรหลีไฟหลีไฟให้น้องเดี๋ยวนี้เลยน้องน้องเพิ่งคลอดลูกด้วยหลีไฟ หลีไฟกล้องหลีไฟดับไฟไม่ใช่หลีตรงนี้หลีตรงนี้หัวกล้องเอ็งหลีหัวกล้อง เอ็งหลีหัวกล้องดับไปเลยหัวกล้องนี่ดับไป สบายตาขึ้น เมื่อกี้หนูบอกพี่ว่าหนูยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมเมื่อ7 เดือนที่แล้วแต่ทำไมหนูไปหาบีหนูยังบอกว่าหนูท้องและยังเป็นลูกของบีอยู่เลยทำไมหนูไม่บอกบีล่ะว่าเอ้ยยกให้คนอื่นไปแล้วแต่หนูไปยังไปอ้างสิว่าบีคือผัวเป็นพ่อเด็กอ้าวมันไม่ตรงกันนะมันขัดแย้งกันนะ
ค่ะ
ไหนสรุปให้พี่ฟังสิ
อย่างแรกนะ หนูยกให้เขาก็จริงแต่หนูก็ยังเลี้ยงร่วมกับเขาอยู่
ไม่แต่คาร่าไม่บอกบีคาร่าไปแล้วบอกว่าเหมือนจะรับผิดชอบลูกไหมซึ่งคาร่าก็มาบอกพี่ว่า7 เดือนหนูยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมไปแล้วแต่ไปหาเขาก็ยังบอกว่าเป็นลูกของบีอยู่เลย
ค่ะ
ทำไมคาร่าไม่บอกอ่ะ
ก็มันก็ยังลังเลว่าเขาจะกลับมาไหม กลับมาคือมาทำหน้าที่พ่อไหมอะไรเงี้ยตอนแรก
ไม่เราคุยกันสมมุติว่าเรายกให้ใครไปแล้วเนี่ยอยู่ๆคาร่ายังจะไปบอกว่าบีเป็นพ่อเด็กอีกได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อคาร่าตกลงยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมไปแล้วอ่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติบีเขาเกิดรับผิดชอบอ่ะไม่ต้องไปหักล้างกับพ่อแม่บุญธรรมเหรอ
หนูต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่หนูยกให้ตอนแรกคือเลี้ยงร่วมกันยังไม่ได้แบบให้สิทธิ์ขาดเขาเต็มที่
อืม
เขายังบอกว่าเออเขาเป็นพ่อเป็นแม่นะคือมาช่วยหนูเลี้ยง
อืม
อันนั้นอะลูกยังเป็นที่หนูแต่พอ วันที่ก่อนที่จะคลอดอะหนูถึงตัดสินใจยกให้เป็นของเขาจริงๆเพราะแบบด้วยอะไรหลายๆอย่างที่หนูเจอ และจากพฤติกรรมของฝั่งนู้นด้วย
ที่ผ่านมาเคยบอกบีไหมว่ามีพ่อแม่บุญธรรมมาขอลูก
ไม่เคยคุยกันค่ะเพราะเขาหนีตลอด
แล้ว ทำไมพวกพี่เพิ่งมารู้คือหลังจากหนูไม่ยอมแสดงลูกให้สังคมดูหนูถึงเพิ่งบอกว่าเนี่ยหนูยกลูกให้กับพ่อแม่บุญธรรมไปแล้วเอาพี่ถามตรงนั้นไม่อ้อมค้อม พ่อแม่บุญธรรมมีตัวตนจริงไหม
มีค่ะ มันเป็นการรับปากที่เขาก็ขอเรามาตั้งนานแล้วก็คือ เขาขอเราก่อนที่จะคลอดว่าเนี่ยคือเขาไม่ขอเปิดเผยตรงนี้นะ
พี่เข้าใจอันนี้เราจะไม่วนกลับมาเขาไม่ขอเปิดเผยอันนี้ชัดเจนนะไม่เปิดเผยทั้งสิ้นคำถามที่พี่อยากถามก็คือการยกให้กับพ่อแม่บุญธรรมถ้าเป็นจริง เอาอะไรมารองรับสิทธิทางกฎหมาย
หมายความว่ายังไงคะหนูไม่เข้าใจ
คาร่าคลอดลูกวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
วันที่10ค่ะ
กี่โมงจ๊ะ
ช่วงประมาณ4 โมงนิดๆค่ะ
4 โมงนิดๆนะ4 โมงนิดๆโรงพยาบาลแถวไหนนะ
ไม่ขอตอบตรงนี้แล้วกันค่ะ
ก็ยังไม่ตอบอยู่ดีเนาะ เขาใส่เป็นชื่อพ่อแม่เด็กได้ไงจ๊ะ
อ่าชื่อแรกเกิดเป็นชื่อหนู
อื
ตอนที่โรงพยาบาลนะแต่ตอนที่ย้ายเข้าทะเบียนอ่ะก็คือเป็นยกให้เขาเป็นพ่อแม่บุญธรรมก็คือเขาเซ็นเองเลย
ม อืม การจะยกลูกให้ใครอ่ะชื่อผู้ให้กำเนิดคือหนูถูกไหม
ใช่
ผู้ให้กำเนิดคือหนูนะ
ใช่
แต่ชื่อพ่อแม่บุญธรรมคือเป็นเอกสารลับเป็นพ่อแม่บุญธรรมคือเขา
ใช่ค่ะ
เด็กคนนี้แม่ก็คือหนู
ใช่ค่ะ
แต่มีเอกสารเพิ่มพ่อแม่บุญธรรมก็คืออาจารย์สองคนนี้
ใช่ก็คือเขามีฝ่ายกฎหมายของเขามาอยู่แล้วเราไม่รู้เรามีหน้าที่เซ็นอะไรเงี้ยแล้วเขาไปจัดการต่อเอง
ทำไมเมื่อวันก่อนยังบอกว่าปั๊มนมเอาไปให้ลูกกินเมื่อวันก่อนที่อีกตึกหนึ่งแล้ววันนี้บอกว่าเด็กเนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมสักพักหนึ่งแล้ว
ด้วยที่หนูเจอกระแสสังคมอันนี้หนูต้องพูดก่อนนะว่าหนูตั้งใจจะย้ายจากคอนโดเนี้ยพาลูกไปเรียนอยู่ที่นู่นอยู่แล้วด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆแล้วหนูก็อยากได้เหมือน อากาศใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนั้นหนูก่อนหนูใจเย็น
ค่ะ
คำถามที่พี่ถามหนูไม่ยากเลยพี่กำลังถามหนูว่าหนูบอกยกลูกให้อยู่กับพ่อแม่บุญธรรมแล้วแต่เมื่อ 2-3 วันหนูก็ย้ำว่าหนูยังไปหาลูกอยู่เลยในการปั๊มนมมันจะไปยังไงก็หนูยกให้กับเขาไปตั้งนานแล้วแล้วหนูปั๊มนมไปให้ใครจ๊ะถ้าอย่างนั้น
ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่น้องคลอดแรกๆคือหนูเลี้ยงเองเขาแวะเข้ามาดูบ้างแต่ช่วงหลังๆที่เกิดข่าวเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาพจิตใจหนูจากการที่โดนกระทบมามากๆแล้วหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้หนูได้พักตรงเนี้ยเขาก็เลยขอไปดูแลต่อก่อน
ถู กอะไรอย่างเงี้ยช้าๆคุณผู้ชมฟังเข้าใจใช่ไหมคำถามผมคาร่าบอกส่งไปให้เขาดูแลแล้วถูกไหมถูกป่ะแต่อาจจะแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะคาร่าต้องตอบทีละช็อตนะจ๊ะคาร่าบอกว่าส่งไปให้เขาดูแลแล้วพี่กำลังถามว่าเมื่อส่งให้เขาไปดูแลแล้วหลายวันแต่เมื่อวันก่อนคาร่าบอกว่าหนูยังปั๊มนมให้ลูกกินอยู่เลยมันขัดกันคาร่า
คือ
มันขัดกับสิ่งที่หนูพูดเอาไว้และบันทึกเอาไว้
คือไม่ได้เอาไป100%นะคะก็คือเหมือนเด็กก็ยังอยู่ที่หนู
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนูบอกเด็กอยู่กับเขาวันนี้สุดท้ายเอางี้เด็กมันอยู่ไหนเอาจริงๆคาร่า
ตอนนี้อยู่ที่เขา
2 วันก่อนอยู่ไหน
2 วันก่อนก็อยู่ที่เขาแต่ว่าก็คือเอามาหาหนูแล้วเขาก็เอาไป
เอางี้
หนูไม่รู้
เด็กทุกวันนี้ทำไมมันไปกลับเด็กเนี่ยเพิ่งตอนนี้เกิดมาเข้ากับ23 วัน
ใช่ค่ะ
คาร่าแล้วพี่ไม่เห็นคาร่าให้นมลูกเลย คาร่าให้นมลูกเมื่อไหร่เอ่ย
ค่ะ
วันนี้ให้นมลูกยัง
วันนี้ไม่ได้ให้ค่ะ
เอาแล้วเด็กกินอะไร23 วันคาร่า
ก็มีปั๊มนมทิ้งไว้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้คือน้ำนมหนูไม่ไหลด้วยความเครียดหนูด้วย
โทษนะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งคนเนี่ยเวลาให้นมบุตรเนี่ยคือน้ำนมมันจะคัดแล้วมันจะเจ็บนมมากถ้าไม่ให้นม หนูไม่ใส่เสื้อซับอะไรสักอย่างเลยเพราะอะไรอ่ะฮะมันผิดวิสัยคนท้อง
หนูก็เพิ่งเป็นแม่ <laughs> หนูก็ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงอะค่ะ
ไม่คนทุกคนน่ะที่ดูอยู่คาร่าตอนนี้ทะลุไป 90,000 กว่าเยอะที่สุดเยอะสุดแล้วมั้งในประเทศไทยตอนนี้ใน TikTok
ค่ะ
เฮ้ยแม่คนมันต้องมีนมคัดออกมานะแต่หนูไม่มีเลยแล้วลูกหนูเดี๋ยวก็อยู่กับเขาบ้างเดี๋ยวหนูบอกกลับมาอยู่กับหนูบ้าง
ถ้าตรงเนี้ยตอนแรกก็อยู่กับหนูอยู่แล้วพอมันเกิดอย่างเงี้ย แล้วอารมณ์หนูไม่คงที่แล้วเขาบอกว่าหนูไม่ได้ค่อยได้พักเขาก็บอกว่างั้นเธอพักเดี๋ยวฉันเอาไปดูก่อนแล้วช่วงที่แบบต้องให้นมอ่ะโอเคเธอก็มานะหรือไม่ฉันก็เอามาให้นม
แป๊บหนึ่งพี่ถามเรื่องนมคัด หนูบอกนมไม่ไหลเลยน้ำนมไม่มีเลยมันผิดวิสัย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือไหลอยู่แล้วแล้วหนูก็ปั๊มทิ้งไว้แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหลังๆอะค่ะด้วยความเครียดหนูแล้วหนูไม่ได้กินข้าวไม่ได้นอน ปรากฏว่าน้ำนมหนูอะไหลแต่ไหลน้อยมาก
เอางี้
แทบจะไม่ไหลเลย
พี่ถามคาร่าตรงๆนะนี่จะ5 ทุ่มแล้ว
ค่ะ
คาร่าคิดว่าเราจะพูดความจริงกับสังคมไหมทุกวันนี้เพราะอย่างนี้พี่เล่าให้ฟังคือวันนี้ที่เราคุยกันนะพี่อยากจะให้คาร่ามีที่ยืนในสังคมพี่บอกก่อนแล้วผมไม่เอาเขามาขยี้ด้วยนะผมอยากให้เขามีที่ยืนในสังคมวันนี้จะมีที่ยืนหรือไม่มีที่ยืนเนี่ยมันอยู่ที่หนูแล้ว
ค่ะ
ถ้าหนูพูดความจริงทั้งหมดก่อนที่พี่จะเปิดอะไรบางอย่างเนี่ยนะ
อืม
บางทีหนูอาจจะมีที่ยืนคนไทยให้อภัยเนี่ยหมด
ค่ะ
พี่ถามคำถามตรงเนี้ย ลูกหนูอยู่ไหนตอนนี้
อยู่กับทางพ่อแม่บุญธรรมค่ะ
อยู่กับพ่อแม่บุญธรรม
อืม
ถูกไหม ล่าสุดจริงไหมจ๊ะ หนูขอผ้าอนามัย กับทีมงานเราด้วย
จริงค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผมถามคือ คนท้องอ่ะแล้วคลอดลูกประจำเดือนเนี่ย
คือเขาบอกแบบนี้นะตามข้อมูลที่ผมอ้างอิงของคุณหมอนะในหลายๆเว็บไซต์ผมเข้าไปดูทั้งของโรงพยาบาลเองเนี่ยถ้าเป็นคุณแม่ให้นมบุตรแบบ 100% ให้นมเองเลยเนี่ยเขาบอกว่า เกือบ 60% เนี่ยประจำเดือนจะขาดประมาณสัก6 เดือน จะมาเนี่ยในเดือนที่7หรือถ้าแบบเร็วๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งคลอดลูกอันนี้ก็อ้างหมอเองลองไปเปิดเว็บไซต์ไหนก็ได้ฮะเขาบอกถ้าเกิดไม่ได้ให้นมเองหรือว่าให้นมติดๆขัดๆอะไรเงี้ยฮะอย่างน้อยๆประจำเดือนจะขาดประมาณ2 เดือน ถึงในระยะประมาณ4 เดือนคือประจำเดือนจะไม่มาหลังคลอดไปเอาง่ายๆ
เนี่ยที่ตึกพี่อ่ะมีคนคลอดลูกเนี่ยหลายคน ประจำเดือนเขาจะขาด
อืม
แต่หนูเพิ่งคลอดลูก23วันแต่หนูมีประจำเดือน ทุกคนก็เลยงงไงว่าหลักคุณหมอก็งงว่ามันเป็นไปไม่ได้ ว่าคลอดลูกแล้วประจำเดือนถามคนดูก็ได้คนดูที่ดูอยู่เนี่ย 90,000 กว่า 96,000 จะแสนแล้วเนี่ยนะฮะ มันเป็นไปได้ไหมว่าคลอดลูกเสร็จแล้วประจำเดือนยังมี นี่ฮะ ผมต้องบอกก่อนนะผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดก่อนจะคุยกับใครคือน้องบอกว่าอยู่ๆเนี่ยคาร่ามาขอผ้าอนามัย ทุกคนก็งงสำหรับคนที่ท้องว่าให้ขอได้ยังไงก็ในเมื่อ หนูเพิ่งคลอดลูกปกติประจำเดือนจะต้องขาดไปก่อนถูกไหมเอาเต็มที่เลยพี่ให้เดือนถึง2
อืมใช่
เดือนแต่หนูเพิ่งคลอด23 วันประจำเดือนก็ขาดนมก็ไม่คัดน้ำนมก็ไม่ไหล แล้วยิ่งเมื่อวานนี้หยกอย่าโกรธพี่นะเราคุยกันความจริงกันพี่ถึงบอกว่าคนไทยพร้อมให้โอกาสคนพี่มั่นใจอย่างนี้หยกก็ไปดูแผล ก็ไม่เห็นอีก ทำไมอะคาร่าคือโทษนะจะใช้ทุกอย่างที่คาร่ากำลังพูดอะมันหักกับความจริงทุกเรื่องเลย นึกออกป่ะ
ค่ะ
มันหักแม้กระทั่งประจำเดือนหนู
ค่ะ
ทำไมหนูก็เลยบอกหนูเป็นคนพิเศษสุดป่ะมันเลยแปลกโอ้โหหนูเกิดกำเนิดบุตรแล้วแบบกูฉีกกว่าทุกคนเลย
หนูไม่รู้ว่าหนู ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันชัดเจนสำหรับทุกคนคือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูเริ่มมีเลือดออกอ่ะคือ2-3 วันเนี้ย แล้วล่าสุดก็คือวันเนี้ยก็ยังมี
อ่ะคนดูบอกผมหน่อย พี่จะคุยกับหมอได้ไหมเพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์ คาร่าจะได้ปรึกษาหมอด้วยเพราะพี่อยากให้หนูปรึกษาหมอด้วยว่าเนี่ยเอ้ยทำไมนมหนูอยู่ก็หายไปอุ้ยหนูมีประจำเดือนอีกลองคุยกับหมอไหม เอาไหม
หมอไหนคะ
อาจารย์หมอสำหรับช่อง8นี่คือระดับอาจารย์หมอ ลองต่อสายอาจารย์วีรศักดิ์ท่านหน่อย คืออย่างนี้พี่เป็นห่วงสุขภาพหนูพี่พูดจริงถ้าสมมติหนูคือผู้หญิงคนเดียวในประเทศไทยซึ่ง ร่างกายผิดปกติที่สุดเลยน้ำนมก็ไม่ไหลเกิดลูกมา23วันประจำเดือนก็ยังมีอีกแล้วไหนจะเป็นความมหัศจรรย์เด็ก23วันกระดกหัวขึ้นได้อีกนี่มันคือความมหัศจรรย์ของหญิงไทยอย่างคาร่า มหัศจรรย์นะตัวเรา Amazing มันส่องกระจกโอ้โหทำไมกู Amazing ขนาดนี้วะเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่หนูตอบเลย คือหนูไม่รู้ถูกไหมว่าร่างกายหนูมันเป็นอะไรถูกไหม
คือหนูไม่รู้คือ
หมอ
3 วันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนหน้านี้หนูไม่ได้นอนมา 4 วันแล้วหนูก็เริ่มแบบ
ครับ จากช่องแปดคุณหมอพอดีว่าผมอยากรู้ เรื่องเกี่ยวกับการมีประจำเดือนมาหลังจากคลอด
มีอาการชาตรงนี้ลงไปแล้ว
ปกติ
3 วันเนี้ยคือหนูไม่ได้แกล้งนะทีมงาน
มันจะขาดมา
ครับ
ถามทีมงานได้ก็คือหนูไม่สามารถเดินได้ปกติเลยคือมันชาตั้งแต่
กาแฟให้พี่หน่อย
ผมพอดีว่าผมคุณหมอส่ง
ตรงเนี้ยคือขาด้านตรงเนี้ย
โฟนอินเข้าไปคุยกับผมได้ไหมครับ
หนูจะเหมือน เหน็บกินตลอดเวลาค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมสอบถามให้เลยครับ โอเคครับ
คาร่าเหนื่อยปะ คาร่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะทุกวันนี้แบบ
เหนื่อยไหมคาร่าเหนื่อยใจกับโทษนะคาร่าอย่าโกรธพี่นะพี่ถามตรงๆคาร่าเหนื่อยใจ เหนื่อยใจที่คนไม่เชื่อหรือเหนื่อยใจที่ คาร่าเล่านิทานหรือเปล่าวะเนี่ยทุกวันนี้คนมาคาร่าเป็นแชมป์เล่านิทาน3 สมัยซ้อนสมัยเรียนมัธยมหนูเล่านิทานอยู่ป่ะตอนเนี้ย
ไม่ค่ะ